สวัสดีเด็กๆค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึง เรื่อง ไม่ใช่ ชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราพูดถึงเรื่องโครโมโซมไปใช่ไหมคะ ความผิดปกติของโครโมโซม โรคที่เกิดจากพันธุกรรมเนาะสำหรับวันนี้เราก็จะมาต่อ นะคะ คุณครูแชร์หน้าจอ หากเด็กๆสงสัยอะไร สามารถเปิดไมค์สอบถามคุณครูได้เลยนะคะ เด็กๆได้ดูกันหรือเปล่า อันนี้ ตาบอดสี นะคะ ลองไปเช็คตัวเองดูได้เนาะ เมื่อชั่วโมงที่แล้วคุณครู เล่าไปแล้ว นะ ต่อมาค่ะวันนี้นะ เราจะพูดถึงสิ่งมีชีวิตนะคะ ที่มีการดัดแปลงพันธุกรรม นะ ประโยชน์ มีอะไรบ้างนะคะ ประโยชน์ของสิ่งมีชีวิตที่ดัดแปลงพันธุกรรม ผลกระทบของสิ่งมีชีวิตที่ดัดแปลงพันธุกรรม นะคะ ประโยชน์และผลกระทบของสิ่งมีชีวิตดัดแปลงพันธุกรรม มนุษย์สามารถเลียนแบบกระบวนการเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตในธรรมชาติเพื่อประยุกต์ให้เกิดประโยชน์ตามต้องการ กระบวนการดัดแปลงพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตโดยมนุษย์เรียกว่าพันธุวิศวกรรม นะพันธุวิศวกรรมนะคะพันธุวิศวกรรมใช้เทคนิคการนำชิ้นส่วน DNA ซึ่งมียีนที่ควบคุมลักษณะที่มนุษย์ต้องการจากสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งไปเชื่อมต่อกับ DNA ในเซลล์ของสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งจะเรียกว่าการดัดแปลงพันธุกรรมหรือ GMO GMO ก็เป็นตัวนี้นะคะ เด็กๆรู้ไหม GMO ทางฝั่งยุโรปนะคะ ผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยของพืชที่มีการดัดแปลงพันธุกรรมเขาจะมีสัญลักษณ์ GMO นี้ นะคะที่ฉลาก นะแต่ในประเทศไทยเราคุณครูยังไม่แน่ใจว่ามีบังคับใช้กันหรือยังนะคะแต่ถ้าเด็กๆไปช้อปปิ้งนะสามารถสังเกตดูได้ ข้างฉลากนะคะ ประโยชน์ นะประโยชน์ดียังไง นะคะ มนุษย์สามารถใช้ประโยชน์จากการดัดแปลงพันธุกรรมเช่นแบคทีเรียที่มาผลิตอินซูลิน นะอินซูลินสำหรับรักษาผู้ป่วยเบาหวานใช่ไหมคะแบคทีเรียที่ย่อยสลายน้ำมันและพลาสติกเพื่อสิ่งแวดล้อมข้าวสีทองที่มีวิตามินสูงนะฝ้ายนะคะที่มีความทนต่อศัตรูพืช ข้าวโพด นะดัดแปลงพันธุกรรมให้ทนต่อการกำจัดวัชพืชนะ อีกชนิดหนึ่งนะคะที่คุณครูรู้จัก ก็คือแก้วมังกร เด็กๆเคยทานแก้วมังกรกันไหมคะสมัยนี้นะคะแก้วมังกรจะมีรสชาติที่หวานฉ่ำมากเลยนะสมัยก่อนนู้นนะคะที่แก้วมังกรเข้ามาที่ประเทศไทยใหม่ๆนะคะเขาจะมีรสเปรี้ยวมากเลยนะ ต้องกินกับพริกเกลือนะคะสมัยก่อนนะแต่พอมาอยู่ที่ประเทศไทยนะคะก็มีการ ดัดแปลงพันธุกรรมนะให้เขามีรสหวานมากขึ้นนะคะแล้วก็ ทน ต่อสภาพอากาศของประเทศไทยที่มีลักษณะอากาศแบบร้อนชื้นนั่นเองนะอันนี้ที่คุณครูทราบนะคะมีอยู่หนึ่งชนิดนะ แต่จริงๆแล้วมันเยอะค่ะ มะละกอก็โดนตัดแต่งพันธุกรรมด้วยนะคะ อันนี้ข้าวโพดนะคะมีการตัดแต่งพันธุกรรมเหมือนกัน เพื่อให้เป็นประโยชน์กับ มนุษย์เกษตรกร นะคะในการเพาะปลูกนั่นเอง นะ นี่คือดัดพันธุกรรมนะคะดัดแปลงกันอย่างไรบ้าง นะเห็นไหมจะมีการเอาข้าวโพดมาแล้วก็ใส่แบคทีเรียเข้าไป เห็นไหมคะข้าวโพดนี่สีเขียวๆนะพันธุกรรมของข้าวโพดสีเขียวๆใช่ไหมคะส่วนแบคทีเรียที่เราต้องการนะก็เลือกเอายีนที่มันเด่นๆมานะคะแล้วนำเข้ามาใส่ในสาย DNA เห็นไหม นะคะเป็นการปรับปรุง ข้าวโพดเนี่ยเขาอาจจะเป็นพันธุ์ที่ทนต่อโรคนะคะแล้วนำยีนที่มีรสชาติดี นะมาตัดต่อเข้าไปนะคะก็จะได้ออกมา ทั้งข้าวโพด ที่มีรสชาติดีและทนต่อโรคนั่นเอง นะ ตัดแต่งพันธุกรรมนะคะหรือ GMO นี่นะคะ เห็นไหมที่คุณครูยกตัวอย่างเนาะ เด็กๆเห็นชัดไหมเอ่ย โอเค เร็วไปไหมคะเด็กๆรู้ ห่วย เหมือนผีบ้าเลย พูดอยู่คนเดียว อ้าวเงียบทะละเร็วไปไหมคะลูก อ้าวไม่มีใครพูด ตัวอย่างพืชนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการพัฒนานะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างแล้วนะคะที่มีอยู่ในประเทศไทยนะคะเป็นวิวัฒนาการ GMO ในประเทศไทย นะคะก็จะมีพืชที่รัฐบาลอนุญาตและรัฐบาลไม่อนุญาต ให้ปลูก นะคะ อันนี้เป็นคำศัพท์นะอันนี้เดี๋ยวเด็กๆไปทบทวนเองได้นะคะ ข้อมูลอ้างอิงอันนี้เป็นข้อมูลอ้างอิงนะคะที่ ผู้จัดทำสไลด์นะคะเขาได้หาข้อมูลรวบรวมมาว่าจากไหนบ้าง นะ จบแล้วนะคะ จบแล้วสำหรับพันธุศาสตร์ นะ ให้เด็กๆสรุปเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ส่งคุณครู นะ เงียบเลยไม่มีปฏิสัมพันธ์เลยเหรอวันนี้นอนกลางวันกันเหรอ ฮะ <laughs> เด็กๆมีอะไรสงสัยไหมคะเกี่ยวกับการ ตัดต่อพันธุกรรมการเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมของพืชมีใครสงสัยอะไรไหมเอ่ย
ไม่มีค่ะ
ประภาวลี
ไม่มีค่ะ
โอเคนะคะสรุปเหมือนเดิมนะคะคิดได้มากเขียนมากคิดได้น้อยเขียนน้อยนะคะเน้นให้คิดนะคะเป็นความคิดของใครของเราเป็นสรุปของใครของเรานะคะคุณครูไม่ได้ดุนะแล้วนะคะม.3 ถ้าเกิดว่าวันพฤหัสมีเรียนกับคุณครูนะคะทุกๆสัปดาห์นะคุณครูจะขอย้ายเวลานะคะจากเช้ามาเป็นบ่ายแบบนี้นะเพราะว่าคุณครูจะต้องขับรถจากสนามชัยมาอยู่เวรที่โรงเรียนนะคะขอแค่สัปดาห์ละ1วัน นะคะเข้าเรียนตอนบ่ายเนาะก็ มอบหมายให้อารยา นะคะแจ้งเพื่อนๆด้วยไม่ต้องแจ้งในไลน์กลุ่มเราเนาะเพราะว่าผอ.อยู่ในไลน์กลุ่มนะคะก็เดี๋ยวให้อารยาแจ้งเพื่อนๆในไลน์ส่วนตัวหรือใน Facebook ที่เด็กๆมีกัน นะคะ ในส่วนของคุณครูนะคะคุณครูก็ขอจบเรื่องพันธุ ศาสตร์แต่เพียงเท่านี้เราจบแล้วนะพันธุศาสตร์เราเรียนกันกี่ชั่วโมง หลายชั่วโมงเหลือเกินนะชั่วโมงละเรื่องนะคะเดี๋ยวเราค่อยๆเรียนกันไปนะคะสำหรับคุณครูนะคะสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีเด็กๆค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี